สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนคอยไฟเลื่อยยนต์ S1700 นะครับ ขั้นตอนแรกก็ ขันตัวดึงสตาร์ทออก แล้วก็ ขัน น็อต2ตัวที่ติดกับคอยไฟออกครับ ขันคอยไฟออกแล้วก็เข้าเอา คอยไฟตัวใหม่ใส่เข้าไปครับ อย่าลืมนะครับ มันจะมีปลั๊กตัวเล็กๆไว้ติดแถวกับสวิตช์ครับที่นิ้วผมชี้ไปครับ แล้วก็เสียบใส่เข้าไปครับ แล้วผมก็เอากระดาษลังตัดมาลองเป็นตัวตั้งของจานไฟกับคอยไฟครับ ตั้งเข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นครับ แค่นี้ก็จบครับ การติดตั้งคอยไฟ และประกอบฝาเข้าไปครับ ประกอบตัวดึงสตาร์ทเสร็จ แล้วก็ ประกอบฝาครอบ เครื่องครับ ขันเข้าไป มาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่า จะเสียงแจ๋วขนาดไหนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ